Mellow POP Ghost Club คลับหลอนตอนดึก
เอาละครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ Mellow POP Ghost Club คลับหลอนตอนดึกนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า exclusive มากๆนะครับ เราได้ศิลปินไอดอลนะครับบอยแบนด์แห่งยุค T-Pop นี้เลยก็ว่าได้ครับ กับแก๊งฝูงหมาป่า LYKN ครับ สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ LYKN ฮะทักทายแฟนๆรายการ Mellow POP Ghost Club หน่อยครับ เชิญครับ
สวัสดีครับชาว Mellow POP Ghost Club นะครับผม วันนี้มาฟังเรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกันเกี่ยวกับเรานะครับ
อือหือเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ
ลี้ลับที่เราแบบอ่าเราอ่า
ผีวิญญาณ
ครับผม
อือหือวันนี้ที่อยู่ในพอดแคสต์กับเรามีใครกันบ้างครับ
เรียงจาก
เริ่มจากผมก็ได้ครับ
อือหือ
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับผม
อืม
อ่าสวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ
อือหือ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
นี่
นี่
สวัสดีครับ ฮง LYKN ครับ
อ่า
ใกล้ไมค์ก็จะเลื่อนได้หน่อย
เสียงก็จะชัดมากนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากนะครับ ที่เราจะได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งลี้ลับที่จะเกิดขึ้น หรือว่าที่พวกเราประสบพบเจอมาอย่าง LYKN เองมีใครบ้างครับที่เชื่อในเรื่องของ วิญญาณหรือการมูเตลูอะไรพวกเนี้ย พวกคุณเชื่อไหมครับ
เอ่ออย่างตัวเออเสียงติดโทษทีครับ
เอ้ย
เอาให้เข้ามูดหน่อย
คือผมรู้สึกว่าอ่าผมมีไปเข้าวัดทำบุญอย่างนี้บ้างครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจ
ครับผม อืม
ให้เราได้แบบผ่อนคลายให้เราได้แบบว่า มันเหมือนแบบ ช่วยทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นการที่เราได้ไปทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม แสดงว่าเลโก้เองเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชื่อทางด้านการไสยศาสตร์ใช้คำนี้ได้ไหม หรือว่ามูเตลู มีฤกษ์งามยามดีใส่รองเท้าสีเสื้อผ้าแบบนี้อะไรอย่างนี้มีไหม
อ่ะ มีบ้างครับ มีบ้างแบบว่าเปิดดูสีมงคลประจำวันอะไรเงี้ย
เออ อ่าเออเออเออแล้วอย่างวิลเลียมเองอะครับ มีไหมครับวิลเลียม
ครับก็ถ้าเรื่องมูเนี่ยผมเอ่อจริงๆ เรียกว่าเป็นกลางดีกว่าครับแบบว่าสามารถเปิดรับได้อะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องลี้ลับนี่ก็ จริงๆก็ไม่ได้เชื่อซะทีเดียวครับ
อืม
ก็แทบจะกลางๆเหมือนกันครับเพราะว่า
ครับ
ก็ อาจจะเคยแบบว่าได้ยินมาบ้างเคยแบบว่าเคยเห็นมาบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มขนาดนั้นครับ
อือฮึคุณตุ้ยล่ะครับ คุณเชื่อเรื่องราวลี้ลับ หรือจิตวิญญาณความหลอนมิติสัมผัสที่หกอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆก็จะคล้ายๆวิลเลียมครับแบบว่าเราก็เคยฟังอะไรอย่างงี้มาตั้งแต่เด็กเนาะแบบ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ต่างๆหรือว่าแบบจากภาพยนตร์อะไรเงี้ยเราก็จะเราผมเรียกว่าเราเข้าใจมันดีกว่าว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเชื่อไม่เชื่อก็เหมือนที่วิลเลียมบอกเลยแล้วว่าเราก็เปิดรับมันได้เหมือนกันเรารู้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ อือฮึ อืม อืม พี่นัทเองอะครับ เคยไปมูเตลูหรือเคยเจอวิญญาณลี้ลับอะไรพวกนี้ไหมครับ
จริงๆถ้าเคยเจอไหมผมยังไม่เคยเจอนะครับ
อืม
แต่ถามว่าเชื่อไหมก็ ก็เชื่อเชื่อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงไหมแต่ก็
อ่า
มันก็ดูแบบ ผมจริงๆตั้งแต่เด็ก
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ใช่ใช่ไม่เชื่อก็ผมก็ไม่ได้อยากลบหลู่อะสิ่งที่เขาแบบคนอื่นเขาเชื่อกันใช่ไหมครับ
เออ อ่าฮะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือ
มองไม่เห็นบ้าง
เออเรามองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆแล้วก็แบบ
อ่าฮะ อืม
จริงๆตอนเด็กๆก็อาจจะมีกลัวผีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโตมาเรื่อยๆก็รู้สึกเริ่มแบบ
ครับ
สามารถแบบตอนเด็กคือไม่กล้านอนคนเดียวไงครับพอพอโตมาเรื่อยๆมันก็จะแบบ
อืม
เหมือนมันไม่เคยเจอมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเออมัน
ชิน
ชินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็เลยแบบสามารถ
อืม
นอนคนเดียวได้แล้ว
เอ่ออยู่กับมันได้แบบ
อยู่ได้ อยู่ในความมืดได้
ใช่ใช่
อาแล้วฮงเองล่ะครับ คุณเชื่อในเรื่องสิ่งลี้ลับไหมครับ
คือจริงๆอ่ะผมอ่ะผมเป็น atheist คือแบบว่าไม่ได้เชื่ออะไรนอกจากวิทยาศาสตร์แต่จริงๆผมมานั่งคิดคิดดูแล้วแบบสมัยก่อนอ่ะผม
อืม <clears throat> อือๆ
ผมผมไม่ได้เป็น atheist หรอกผมเป็น agnostic
อืม
agnostic คือแบบว่าเชื่ออะไรสักอย่างแต่ไม่รู้ว่าเชื่ออะไร ใช่ใช่ใช่ผม
<laughs>
เชื่อไปก่อน
เออแต่เคยเชื่อไปก่อนมันคือแบบความเชื่ออะไรสักอย่างแต่คือจริงๆผมก็รู้สึกเอ่อกลางๆกับเรื่องนี้ครับแต่ว่าจะมีอาเจกที่แบบว่าเขาเรียนแบบโหราศาสตร์เลยอะเออผมก็เลยแบบได้ซึมซับจากอาเจกเยอะบ้างทุกวันนี้คือแชทระหว่างผมกับอาเจกคือโอนตังแบบทำบุญนะฮะ
เออ ครับ อืม อืมๆ อืม อ
ใช่อะไรยากเออมันจะแบบเขา
ืม <clears throat> เวลาโอนตังกันนี่คือโอนตังไปทำบุญ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบว่าโอนตังทำบุญหรือว่าอาเจกก็จะมาค่อยๆแบบเล่าให้ฟังแต่ละเดือนว่าแบบว่าเออดวงแบบว่าสมมติแบบดาวราหุลขยับเดือนแล้วเนี่ยต้องระวังอะไรอะไรอะไรเงี้ยใช่แบบอะไรเงี้ยอาเจกเรียนแบบเป็นจริงเป็นจังเลยผมก็ไม่คิดว่าแบบว่าจะมีคนใกล้ตัวรู้เรื่องนี้เยอะแบบขนาดนี้แล้วแบบแม่ก็จะมีแบบว่าเหมือนแบบหมอดูประจำตัวที่แบบว่าอะไรเงี้ยที่แบบคอยดูให้ผมด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยดูคอยดูให้ที่บ้านด้วยอะไรเงี้ย
เออๆ อ๋อ โหราศาสตร์ เออ อืม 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 พี่โด่งรู้แล้ว
ก็เหมือนเป็น
เหมือนเป็นแบบคุณก็เชื่อในศาสตร์นี้เหมือนกันแบบเวลามีหมอดูมาทัก
ก็คือ
อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเราก็รับรู้ไว้เรารับรู้ไว้เราไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่เชื่อไม่ไม่มันแบบไม่เชื่อหรอกไม่เป็นจริงหรอกอะไรเงี้ยเรารับรู้เอาไว้ว่าแบบเออแบบเผื่อ
อะฮะ ครับ
แบบอะไรที่มันเกิดขึ้นได้มันก็สามารถระวังตัวไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับ
อื ม อันไหนที่เราสามารถปรับได้ตามที่เขาทักมา ถ้าทำแล้วดีก็โอเค
ใช่ใช่
อันไหนที่เขาทักมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ดี <clears throat> เราก็หลีกเลี่ยง
ใช่ใช่
เออ อย่างเลโก้เองเชื่อเรื่องหมอดูไหมครับ
ก็
เคยดูดวงไหมครับ?
<clears throat> ตัวผมจะไม่ได้ดูเองครับแต่จะเป็นฝ่ายคุณแม่ที่ดูแล้วก็จะดูให้ทางครอบครัวเลยมีอะไรก็จะคล้ายๆอาเจของพี่ฮงอะครับก็มีทักมาเตือนทักอะไรมาอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม อือๆๆ อือฮึ <coughs>
ก็ผมรู้สึกว่าไม่ได้เสียหายเลยครับที่แบบว่าเอ่อที่จะทำตามเพราะมันก็เป็นเรื่องที่
อืม
อาจจะได้ระวังตัวเพื่อที่แบบจะได้ไม่ต้องแบบมีมามีผลกระทบอะไรภายหลังทำให้
อืม
เกิดความเสียหายอะไรภายหลังอะไรเงี้ยครับใช่
อา เอาล่ะ เท่าที่เราฟังตอนนี้หลาย ๆ คนก็คือบางคนก็ ห้าสิบห้าสิบ กับเรื่องราวของความลี้ลับนี้ แต่ถ้าเกิดประสบการณ์เรื่องหลอนล่ะ หรือเรื่องผีที่เราไปเจอมา หรือมีเรื่องหลอน ๆ ที่คนรอบข้างเราไปเจอ อย่างเงี้ย มีมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังไหมครับ?
เอ่อจริงๆก็มีบ้างครับ
โอ้วิลเลียมยังไงครับขอเล่าเรื่องหลอนจากวิลเลียมสักหนึ่งเรื่อง
ก็ เอาเรื่องเรื่องใกล้ตัวก็ได้ครับ
อ่าฮะ
เป็นเรื่องที่ เออคุณย่าคุณย่าผมเสียใช่ครับก็
อืม
คือก็ปกติแหละครับตอนผมเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็ประมาณประถมมั้งที่จำได้ครับก็คือ
ครับ อืม
ไม่ได้เชื่อว่าย่าจะมาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้คิดอย่างนั้นครับแต่ว่าพอเหมือน
ครับ
ย่าเสียครับก็อันนี้เอาจากมุมมองของเพื่อนย่าก่อนครับ
เออ
คือเพื่อนย่ากลับมาจากอเมริกา
เออ
แล้ว เหมือนเขามาแต่ว่า เมื่อวานเนี่ยย่าเสียไปแล้ว แต่ว่าเขาอะมาที่บ้านย่าแล้วเขาเห็นย่ากำลังปอกทุเรียนอยู่
เฮ้ย ทั้งๆที่ย่าเสียไปแล้วนะอะฮะ
ที่ ย่าเสียไปแล้วแล้วแบบ เหมือนแบบเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยว่าย่าเสียแล้วอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็แล้วก็ถ้าวกกลับมาผมเองเนี่ยผมไม่ได้เจอเป็นเป็นแบบเป็นคนเลยนะครับ
ครับ
ก็เจอแบบว่า เริ่มจากเอ่อ กลิ่นธูป
อืม
ทั้งๆที่เอ่อผมจริงๆห้องพระอะแต่มันอาจจะมีธูปใช่ไหมแต่ว่า
อะฮะ
ตอนนั้นธูปมันไม่มีอะไรเงี้ย
ครับไม่ได้มีใครจุดธูปในบ้านอือฮึ
คือ ไม่มีใครจุดใช่ครับก็ ผมก็เดินผ่านแหละแล้วก็มันเป็น เอ่อ เอ่อย่าจะเหมือนแบบเป็นกลิ่นธูปผสมกับกลิ่นน้ำหอมของย่าน้ำหอมของย่าจะเป็น
อืม
oil ที่
<coughs> อืมเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาเลย
ใช่เป็นกลิ่นที่ซื้อมาจากอเมริกาที่เขาแบบว่าขวดใหญ่มากๆเลยเป็น oil ที่ตบๆอะไรเงี้ยซึ่งกลิ่นมันจะมันจะค่อนข้างจะแบบว่ามีอายุนิดนึงอะไรเงี้ย
ครับวิลเลียม อืม
ก็เหมือนผมก็ได้ได้กลิ่นมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนเดินผ่านแล้วก็แบบเออได้ได้กลิ่นอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ครับก็อันนี้คือเหตุการณ์แรก
เอออุ๊ยแต่แต่มันน่ากลัวมากนะคนที่แบบเห็นคุณคุณย่านั่งนั่งปอกผลไม้อยู่อะ
ใช่ใช่ ใช่เขาคนอันนั้นผมผมก็ตอนแรกคือผมก็ไม่เชื่อหรอกแต่ว่า
เออ
มันคือที่ผมเห็นชัดก็คือย่าเนี่ยแหละครับแบบว่ามาให้แบบว่ามีเรื่องเยอะมากอะไรเงี้ย
เออๆๆ
ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผม ตอนนั้นผมติดติดรอ
เออ
<chuckles> ติดรอครับก็
เออ
โอเคก็จะแก้เนี่ยทำรายงานส่งอาจารย์ใช่ไหมครับแล้วก็ก็
ครับ ครับ
เขียนเขียนเขียนไปแล้วก็เหมือนผมก็เขียนหน้าโต๊ะคอมแหละผมก็กินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็ทำรายงานอยู่ซึ่งผมจดจ่อกับกระดาษข้างหน้าอยู่
อืม อืมๆ
แต่ว่าก็เหมือน มีเงาอะครับเป็นเงา
อืม
แบบเดินผ่านแบบบุ๊บแต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกมันก็
ตอนนั้นคืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับ
เออๆๆ
อยู่คนเดียวแล้วก็เออ มันคาบเกี่ยวกับที่ เออ
เป็นเงาฟืบผ่านไป
คือผมใส่หูฟังด้วยไงใส่หูฟังด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อเออ ครับ
ผมก็ทำงานต่อไปอะไรเงี้ย
อืม
จน เหมือนผมอะ เอ่อได้ยินเสียงเหมือนพ่อจะชอบเรียกผมจากชั้นสามว่า วิลเลียมแบบอาบน้ำอะไรเงี้ยประมาณ
อา
something อย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็
เออๆ
คือเหมือนพอเราเราได้ยินอ่ะผมก็จะขานรับ
อา
ปกติ
เออ
โอเคพ่อเดี๋ยวไปนะอะไรเงี้ย feel feel นั้นครับก็
ครับ
พอ พอเราก็แบบว่าเออทำไมพ่อไม่ตามเราอีกอะไรเงี้ยผมก็โทรฟังแล้วก็เดินไปข้างบน
เออ เออ
ซึ่งผมก็ใส่หูฟังแต่ห้าโมงเย็นแหละ
เออ
แล้วตอนนั้นประมาณสามทุ่มมั้งประมาณนั้นครับ
อะฮะ
เออทุกๆห้าโมงเย็นพ่อผมจะออกไปกับแม่ไปซื้อของกินมาให้ผมกินใช่ไหมครับ
อืมอืม ๆ
ก็ผมก็ขึ้นไปข้างบนแหละ
อืม
แล้วขึ้นไปข้างบนปุ๊บทุกอย่างมืดหมดเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยงงว่าใครเรียกผมอะไรเงี้ยใครเรียกอะไรเงี้ยหูแว่วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งอันนั้นผมก็ไม่รู้ผมหูแว่วหรอกแต่ว่าพอผมลงมาข้างล่างอ่ะผมได้ยินเสียงเปิดประตูข้างข้างล่างบ้านอะไรเงี้ยก็เปิดไปดูอ่ะพ่อกับแม่ผมเองอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม อืม
อืมแล้วใครเรียก
ใครเรียกอะไรเงี้ยก็
คือเหมือนพ่อกับแม่เพิ่ง เพิ่งมา
เข้ามา
เพิ่งเพิ่งเข้ามาทั้งทั้งที่
และตอนที่มีคนเรียกว่า "เฮ้ย วิลเลียมไปอาบน้ำไป" อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นคือไม่มีใครอยู่ในบ้าน
ไม่มี
โอ
ผมอยู่บ้านสาม้คน
เออ
ใช่ครับ
ๆ
แล้วก็มาวันนี้ที่แบบอีกวันวันที่ย่าเสียครับ
อืม
คืออันนี้พ่อผมเล่าให้ฟังนะครับ
อือฮึ
ก็เออเออเหมือนแบบตอนที่ย่าเพิ่งหลับตาแบบ
อืม
เสียจริงๆอะไรเงี้ยเพิ่งเสียจริงๆอะไรเงี้ยเออเหมือนย่าบอกว่าก่อนที่ย่าจะปิดตาใช่ไหมครับย่าบอกว่าต้องไปแล้วจริงๆเขามารับแล้วอะไรเงี้ยเขามารับแล้วอะไรเงี้ย
เพิ่งเสียอะฮะ อะฮะ เอ อๆ เออ ๆ
ผมผมก็แบบเออใครมารับอะไรเงี้ยพอถามพ่อพ่อบอกว่าย่าบอกว่าเป็นคนที่เขาเป็นใส่ชุดสีดำแค่นั้นเลยครับบอกแค่ใส่ชุดสีดำอย่างเดียวมาสามคนใส่ชุดสีดำ
อะฮะ อืม อืม ๆ ๆ อือฮึ
รออยู่หน้าบ้าน
อืม
เพราะผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่เข้ามาในบ้านแต่ว่าคือในบ้านมันมีญาติเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าเขารออยู่หน้าบ้านให้ย่าออกไปอะไรเงี้ย
อืม อือฮึ อื
แล้วก็หลังจากนั้นย่าก็เสียใช่
ม อืม อื้อฮือ
ใช่
นี่ถือว่าเป็นเรื่องราวประสบการณ์นะครับลี้ลับอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ซึ่งหาข้อพิสูจน์ไม่ได้หลาย หลายจุดเลยนะ ทั้งเสียงที่คุณบอกว่า
ใช่
เหมือนเสียงคนเรียกคุณ หรือมีคนมารับดวงวิญญาณของคุณย่าไป
ใช่
นะครับ เรื่องราวของ วิลเลียม เฮ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะ เออ นะครับ เอาล่ะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวของเราบ้างดีกว่า เลโก้มีไหม ประสบการณ์หลอนๆที่จะมาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังใน Mellow Pop Ghost Club ฟัง
เออสำหรับผมผมก็มองว่าเป็นเรื่องหลอนแล้วกันครับที่ผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจนถึงทุกวันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นมันคืออะไร
อืม อืม
ครับผมตอนนั้นซึ่งจะบอกว่าอันสิ่งที่จะเล่าคือเกิดขึ้นในรายการด้วยช่วงที่แบบพวกเรากำลังแข่งขันกันอยู่เลย
อืม อา
เหมือนตอนนั้นในรายการนะครับเหมือนเขาจะให้ที่พักสำหรับเด็กต่างจังหวัด
ครับ
แล้วตอนนั้นมีผมกับพี่วิลเลียมจะเป็นรูเมทกัน
<clears throat> อืม
แล้วเหมือนมีคืนหนึ่งที่ เอ่อช่วงนั้นก็คือดึกมากแล้วแล้วคือต้องเกริ่นก่อนว่าที่พักที่เราอยู่กับเราอ่ะ
อืม
มันอยู่ใกล้วัดมาก
อือฮึๆ
ตอนแรกอ่ะทิศทางของการนอนอ่ะคือหัวเราจะหันไปหาวัดเลยซึ่งตอนแรกอ่ะ
อืม
แม่ก็บอกว่าเออมันมันไม่โอเคหมายถึงแบบแม่แม่ก็บอกว่าลองปรับเปลี่ยนหัวนอนอะไรดูอะไรเงี้ยครับผม
หันไปทางวัดไม่ค่อยดีเออตามความเชื่อ
ใช่หันไปทางวัดไม่ค่อยดี
อือฮึอือ
ใช่หันเท้าหรือหันหัวอะไรเงี้ยครับก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แม่ก็แบบช่วยกันเอ่อ
ๆ อืม
move ทิศของเตียงอะไรเงี้ยฮะก็
อืม
ก็ไปแล้วคราวนี้เหมือนมีคืนหนึ่งตอนนั้นพี่วิลเลียมกลับมาแล้วทุกทุกอย่างอาบน้ำเสร็จหมดแล้วครับพี่วิลเลียมก็หลับไปละ
อืม
ผมก็กำลังจะหลับตาม
อือฮึ
จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่
ตู้เสื้อผ้า
เอ่อเป็นมุมเนี้ยฮะ
ประตู
<coughs> มุมทางขวามือแบบ
เออ
มุมห้องจะเป็นตู้เสื้อผ้า
เออ
จะเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งตอนนั้นตู้เสื้อผ้าปิดปิดหมดเลย
อะฮะ
แต่เราอะพอมันอยู่ในความมืดอะครับผมไม่รู้ว่าพอเวลาเราอยู่ในความมืดตามันจะมันแบบปรับปรับโฟกัสบางอย่างให้เราเห็นอะไรที่แบบ
เออ
มืดชัดขึ้น
ชัดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง
อะฮะ
ถ้าถ้าเรามองในมุมของกำแพงที่มันถ้ากำแพงเป็นสีขาวไปเลยและตู้เสื้อผ้าที่เป็นสีแบบสีสันแบบน้ำตาลอะไรเงี้ย
เออ อะฮะ
แต่เราเห็นเป็นแท่งๆอะไรสีดำๆอยู่ตรงมุมห้องอะ
อืมอืม
มันก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบหยุดตอนจังหวะที่กำลังจะนอนละเราหันไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแท่งสีดำๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจแบบเปิดแฟลชดู
เออ
เปิดแฟลชดูตอนนั้นเช็คก่อนซึ่งถามว่ากลัวไหมกลัวกลัวมาก
โอ้โฮเปิด เปิดเหมือนแบบไฟจากกล้องมือมือถือเลย
จากจากมือถือเงี้ย
เออ
น่าจะสรุปเปิดจังหวะเปิดแฟลชเท่านั้นแหละพี่แบบจังหวะกดปุ๊บปุ๊บผมแบบมันไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อโอ้
คือมันไม่มีอะไรแบบมันเลยทำให้ใจผมหวิวแบบ
อะฮะ
ใจมันหวิวมากแล้วก็เลยอะ
ตอนนั้นคือ William อยู่ในห้องด้วยไหม?
พี่เลี้ยมอยู่ในห้องแล้วก็พี่วิลเลียมหลับไปแล้ว
อืมอือๆ
ใช่แล้วหลังจากนั้นผมเลยอ่ะคงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็เลยนอนซึ่งปกติผมกับพี่วิลเลียมจะเอาเตียงชิดติดกันแล้วก็นอนนอนแบบจะนอนนอนเหมือนเขาเรียกอะไรอะนอนเ
อา
มันติดกัน
ตียงเตียงเตียงติดกันใช่ฮะแล้วเหมือนวันนั้นผมอินดี้อะไรสักอย่างผมนอนมุมทะแยงอะมุมทะแยงคือเอาหัวออกจากตัวพี่วิลเลียม
ใกล้ๆกันอือฮึ อืมๆ อืม
แล้วคราวนี้เหมือนระหว่างดึกกลางดึกเนี่ยพี่วิลเลียมตื่นมา
อืม
ตื่นมาเห็นเป็นเหมือนเงาดำๆเหมือนกัน
อืมอืม
ซึ่งเหมือนเขาแบบผ่านตัวพี่วิลเลียมมาปะ
คือ
เฮ้ย
มันเหมือนแบบ
เฮ้ยเป็นเราต้องย้ายห้องแล้วนะ
มัน
โอ้
คือผมผมเห็น
ผมไม่อยู่แล้ว
<laughs> เออ
ผมเห็นว่าคือเห็นมุมตู้เสื้อผ้า
เออ
ดำๆตื่นมาก็เห็นอะไรเงี้ยมันเกิดจากการผีอำอันดับแรก
อ้าว คุณ คุณโดนผีอำด้วยเหรอ?
โดนผีอำอันดับแรก
ขยับไม่ได้
คือแต่จริงๆผมไม่ได้เชื่อเรื่องผีอำนะผมเชื่อเรื่องว่าอาจจะเป็นกลไกบางอย่างในร่างกายของเราอะไรเงี้ยเหนื่อยอะไรเงี้ย
เหนื่อย
body ของเรามันจะแบบ
เออ
สักอย่างเลยครับ
เออ ๆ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  เหมือนอยู่ในภวังค์ไหมตอนนั้น?
ใช่ใช่ครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันดันแบบว่าปกติผมผีอำผมจะไม่ผมจะเป็นคนที่เออจะมีการฝืนอาการก็คือ
อือฮึ อืม
เราจะพูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้ขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ อา แต่เรารู้สึก
แต่เรารู้สึกแต่ว่า
อะฮะ
ปกติผมจะกรี๊ด
อา
ถ้าถ้าเรากรี๊ดเสียงมันจะออกมาครับถ้าเรากรี๊ดเสียงจะออกครับผม
เหรอ? เออ
คือเหมือนผมแบบโดนผีอำบ่อยจนแบบว่าเล่นกับมันแล้วอะ
ๆ ๆ ๆ เฮ้ย
แบบอยากรู้ว่าทำยังไงถึงเสียงจะออกอะไรเงี้ย
เฮ้ย หรือว่า William เขามีเซนส์ด้วย <laughs>
ผมแบบ
นั่นแหละครับแล้วพี่คิดว่าพอเขาเล่ามาอย่างเงี้ยว่าเขามีเซนส์ผมจะอยู่กับเขายังไง
เออ เออ แล้วคุณไปอยู่ห้องเขาพอดี
ผมผมผมก็เลยแบบกรี๊ดออกมาอะไรเงี้ยกรี๊ดแล้วคือปกติจะกรี๊ดออกแต่วันนั้นกรี๊ดไม่ออกกรี๊ดให้ตายกรี๊ดไม่ออก
เออ ๆๆ อืม อืม ๆ
จนแบบว่าเออเราหลับตาฝืนหลับอีกทีนึงอะไรเงี้ยแบบโอเคไม่ขับตัวก็ได้แต่ขอหลับอีกทีนึง
อืม อืม
แล้วก็หลับจริงๆครับแต่พอตื่นมามันเป็นเงาที่เงาดำๆครับ
ครับ อะฮะ
มันไม่ได้ชัดเลยนะมันไม่ชัดเลยเงามันไม่ชัดเลยมันเออเขายืนบนเตียงยืนหัวโดตรงมันจ้องหน้ามาทางผม
เออ ๆ โอ๊ย
ผมคือเอาจริงผมตอนนั้นผมก็ไม่คิดเลยหรอกมันก็อาจจะแบบอ่ะมันมืดอ่ะ
ไม่ ๆ ๆ แต่คุณเห็นว่าเหมือนเป็นความรู้สึกเขาจ้องคุณอยู่เลยเหรอ?
ใช่มันเป็นเงาดำที่คือผนังเป็นสีขาว
เออ
แล้ว
แล้วไม่ใช่ LEGO แน่นอน
ไม่ใช่เลโก้เลเลโก้นอนอยู่ข้าง
เออ
แล้วก็นอนอยู่
ไม่
อยู่ข้าง
ข้าง
แล้วคือแบบเราพอเขาตื่นคือหลังอย่างอย่างอย่างที่บอกว่าแบบ
ว้า ต้องย้ายห้องแล้วเออๆ
พอเราเจอใช่ไหมแล้วเราเห็นพี่วิลเลียมหลับไปแล้วคือเราไม่ได้คุยกันเลยแต่แค่วันต่อมาเราคุยกันว่า
ๆ เออ
เห็นเหมือนกันไหม
แบบ เออมีอะไรแล้วพี่วิลเลียมมาเล่าก่อนตอนจะนอนวันต่อมา
เออ LEGO เออ พี่เข้าใจ
เออว่าแบบเห็นเป็นเงาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบผ่าน
<coughs>
ผ่านตัวพี่ไปน่ะเขายืนจ้องมองพี่ใช่ไหมสักพักเขาก็มูฟมามูฟไปแล้วก็ยืนค่อมผมอย่างเงี้ย
โอ้โฮ เออ เออ
ค่อมแล้วก็จ้องลงจ้องมองลงมามันแบบ
เฮ้ย หลอนจัดๆยิ่งกว่าหนังผีเออ
เออเข้าใจไหมครับแล้วก็แบบ ใช่ตอนนั้นก็ ตัวเราที่ไม่ไม่เคยเจอจริงๆไม่เคยเจอไม่เคยมีประสบการณ์เจอก็เลยปรึกษาแม่
เออ
โทรถามแม่เลยแม่แบบแม่เกิดเรื่องอย่างนี้นะแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แม่ก็เลยโทรถามหมอดูเจ้าประจำ
เออๆ เออๆ
ก็
มาแล้ว ท ทางศาสตร์เราแล้ว ศาสตร์หมอดู เออ ๆ
ครับผมซึ่งเขาก็พูดประมาณว่าแบบว่าอ่าอาจจะไม่ไม่ได้มีอะไรเลวร้าย
อือฮึ
แต่คือเขามาอาจจะแบบว่ามาดูคนที่จะมาพักอาศัยที่ของเขาหรือเปล่า
อืมอืมๆอืม
มาดูหน้ามาดูอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ซึ่งห้องนั้นก็คือห้องที่คุณอยู่กับ
ใช่ใช่
William
ใช่
เพราะจริงๆวันไอตอนตอนที่เกิดตอนที่ผมโดนก่อนอ่ะก่อนที่ก่อนที่เขาเงาน่าจะไปถึงเลโก้อ่ะ
เออ ๆ
ผมจะได้ผมสะกิดเลโก้
เออ
แต่ผมสะกิดไกลไม่ได้ไม่คือสะกิดได้ครับมันเอื้อมได้ปกติแหละ
เออ
แต่ผมแค่ไม่ขยับตัวเฉยๆแบบเลือกที่จะไม่ขยับตัว
เออ เออ
แต่เลโก้นอนมุมไหนไม่รู้ของเขาอ่ะมัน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 จับไม่ถึง
ๆไม่ถึง
เออ
มันจับไม่ถึงแล้วก็คือจับไม่ถึงแล้วก็คือ มันหนืดอะครับ
อืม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 มันฝืนมันเหมือนฝืนมันเหมือนความรู้สึกมันฝืนไป
มันล้ามัน
มันมันมัน
จับเพื่อนแต่ไม่ถึง
คือเราคือคือเราจับปกติคืออ่ะจับอย่างเงี้ยจับอะไรเงี้ยสะกิดอย่างเงี้ยแต่มัน
ไม่ได้
จะยืดออกไปยากมากๆอะไรเงี้ย
เออเออ
ห่าง
ผมเลย
เออเออ
แค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
ใช่ใช่ อ่า
เออไม่จังหวะนี้เหมือนที่ถ้าเกิดเราเชื่อทางด้านลี้ลับคือเขาโดนผีอำอยู่โดนล็อกตัวอยู่แต่ถ้าเกิดในทางวิทยาศาสตร์ร่างกายเขาอาจจะซ้อมหนักเพลีย
ใช่
อืมใช่ครับ
เหนื่อย
เพลียเหนื่อยจนอาจจะไม่ลาล้าแล้วกล้ามเนื้อมันล้า
ใช่
เออ
อาจจะอะไรอย่างงี้ก็ได้
แล้วพี่หนุ่มอยากรู้ว่าหลังจากนั้นย้ายห้องไหมครับ <laughs> หรือว่าก็ยังนอนห้องนั้นเหมือนเดิม
เราสู้ต่อ
สู้ต่อเออ
ไม่คือเหมือนเหมือนเหมือนเลโก้เลโก้ไม่เคยเจอใช่ไหมแต่
สู้ต่อ
ครับ
ผมแบบ คือผมก็ เอาจริงๆตอนเด็กๆก็มีบ้างที่แบบว่าเคยเคยเจออะไรแบบนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้กลัว
อืมอืม อืม
แต่ผมผมก็แบบ ไม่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 ใช่ไม่กลัวรู้สึกว่า
ห้าสิบห้าสิบ
อ่ะเป็นเรื่องเฉยๆอะไรเงี้ย
ไม่ แล้วคือ
เออ ยังไงเลยก็
ข้อตลกอยู่ที่คือในวันที่เขาเล่าอ่ะเขาไม่ได้นอนด้วย
เอ้ย
คือวันวันที่เขาบอกเขาก็ต้องกลับไปทำงานที่โรงเรียน
เออ ใช่ต้องกลับ
เอาเฮ้ยแล้ว
ก็เลยต้อง
โรงเรียน
เลโก้อยู่
ไปนอนเรียนแล้วปล่อย
รอคนเดียว
คนเดียวโอ้โหตายแล้วโอ้โหแล้วเราสลอนเลย
ผม
ไม่คือคือคือมันมันอยู่ปลายปากเราต้องต้องเล่าอะไรเงี้ย
สู้สุด
เออเออเออ
ก็เออเล่าไปอะไรเงี้ยใช่ครับ
ๆเหมือนเขาบอกบอกตั้งใจบอกให้เราระวังตัวแหละ
เออเออเออ
ใช่แต่เราก็ระวังเลยทั้งคืน
โอ้โห
ไม่ได้รับไม่ได้รับ
นี่ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับคุณผู้ฟังครับ
ใช่
ที่แบบเราสองคนเหมือนอยู่ในในห้องในโซนนั้นจริงๆหลังจากคืนนั้นไปคุณก็ยังอยู่ในห้องนั้นอีก
แต่แต่ก็ไม่เจอแล้ว
คุณก็ยังไม่ย้ายอีกเหรอ
ก็ ผมรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรเราด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็
เออ
<laughs> ซื้อพวงมาลัยอะไรไปไหว้ก็เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยฮะ
อืม อืมเอาล่ะนี่คือประสบการณ์นะครับของอ่า member LYKN นะครับอย่างคุณตุ้ยเองเนี่ยฟังของเพื่อนๆแล้วเนี่ยคุณมีไหมเรื่องราวหรือว่าคุณไม่เคยเจอ
ผม คือคืออะอย่างอย่างน้องวิลเลียมกับน้องเลโก้น่ะเขาเขานอนหอด้วยกันใช่ไหมครับตอน Project Alpha น้องเขามาจากต่างจังหวัดเนาะเขาก็จะอยู่หอแต่ผมก็จะเคยไปนอนเล่นบ้างอะไรเงี้ย
เออเออ เออ เออ เออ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 
แบบรอบสองรอบ
ครับ
คือมันจะมีรอบหนึ่งซึ่งอันนี้มันอาจจะไม่ได้ชัดเท่าน้องๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้แบบว่า
อืม อืม
เหมือนผมก็ไปนอนใช่ไหมแต่ผมจะเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นนอนไปก่อนแล้วผมจะแบบค่อยหลับทีหลังอะไรเงี้ย
ครับตุ้ยเราหลับเราเราตามหลับทีหลังเออ
เออผมผมชอบแบบเห็นทุกคนหลับก่อนแล้วผมค่อยหลับเลย
อ๋อ
<laughs> คือตอนนั้นนะวิลเลียมมาหลับไปแล้ว
แอบโรคจิตเล็กๆแอบโรคจิตเล็ก
แล้วนะ เออผมเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเล็ก
ต้องรอฟังเพื่อนๆกรนก่อนเราค่อยนอนอืม
<laughs> ใช่ แล้วตอนนั้นเลโก้ก็หลับไปแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ
ก็อันนี้ก็คือห้องเดียวกับ
อืมอืมใช่ใช่บรรยากาศ
อันนี้ปะห้องเดียวกัน แล้วแล้วผมก็นอนอยู่แล้วเหมือนผมก็ได้ยินเสียงแบบใครเคาะอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
เออ อืม
เคาะไม้แบบเคาะโต๊ะเสียงอะไรเงี้ยครับเหมือนเคาะประตูอะไรเงี้ยแต่มันเสียงมันมาจากแบบ
อืม
พี่นึกพี่นึกว่ามันนอนอยู่ใช่ไหมพี่ทางของขวาเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ปะแล้วตรงนี้มันเป็นกำแพงสีขาวๆยาวๆมันมาจากฝั่งกึ่งกึ่งซ้ายหน่อยอะ
อืม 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 อืม
อะไรเงี้ย
คุณได้ยินเสียงชัดเลยว่าเป็นเสียงเคาะ
เออแต่ผมได้ผมผมได้ยินเสียงชัดนะแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นไม้ลั่นอะไรเงี้ยเพราะมันก็เป็นแบบปกติที่เป็นไม้ลั่นแต่แค่วันนั้นมันมันมาแบบมันเสียงดังมากแล้วมันก็มาบ่อย
อา เออๆ เออ
ใช่
อุ๊ย คนเดียวกันกับที่มายืนจ้องมองพวกคุณแน่เลย
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ๆชื่ออะไร
เพราะว่าวิลเลียมนี่เป็นคนเห็นเลยนะวิลเลียมเห็นว่ายืนอยู่เลย
ใช่ใช่ครับ
เห็นเป็นอย่างนั้นเลย
เอ้ย เอ้ยอยากเล่าเรื่องเนี้ย ที่ใหม่ที่ใหม่ที่ล่าสุดอ่ะก่อนก่อนแยกกันอ่ะ
เฮ้ยวิลเลียมนิดนึงดินิดนึงอยากรู้ เพราะว่านัดกับพงษ์ไม่มีใช่ไหมครับนัดกับพงษ์ไม่ได้เจอใช่ไหม
ไม่มีครับแต่ว่าก็มีเคยมีโอกาสไปนอนกับน้องเหมือนกัน
ไม่ไม่ค่อยได้เจอ
เออ
แต่ว่าก็
นี่ยังยังไม่เจออะไร
ยังไม่เจออะไรเพราะตอนน้องเล่าแล้วผมได้ไปนอนผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าตัวเองจะเจออะไรแต่ก็ไม่เจอ
เออเออ เออ เออ
เออตอน
ไม่แล้วล่าสุดคุณเจออะไรฮะอีกสักหนึ่งเรื่อง ยังพอมีเวลานะครับพอดแคสต์ของเรานะครับ ตอนพิเศษนี้ขอให้วิลเลียม วิลเลียมหน่อยครับ วิลเลียมครับ ใกล้ๆวิลเลียมเลย อ่า คุณไปเจออะไรมาอีกครับวิลเลียมครับ ที่บอกว่าเจอมาล่าสุด
เออ
อืม
จริงๆก่อนก่อนที่จะเออเอ้ยตอนตอนที่ย้ายย้ายมาแล้วครับย้ายมาแล้วอะไรเงี้ยคือผมก็เป็น
อืม
roommate กับเลโก้อยู่อะไรเงี้ยก่อนที่จะก่อนที่จะแยกกัน
อืม อืม อืม
ครับผมก็เออเราก็ยังนอนด้วยกันเหมือนเดิมแต่ว่าวันนั้นผมไม่ได้นอนที่นั่นครับไม่ได้นอนที่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือก่อนหน้านี้มันมันก็เป็นมันไม่มีอะไรเลยตอนนั้นอ่ะมันไม่มีอะไรจริงๆแต่ว่าพอวันนั้นผมต้องผมต้องไปข้างนอกมั้ง
อืม อืม
แล้วผมก็มาเก็บของอะไรเงี้ยมาเอาของไปที่จะนอนเลยครับ
อืม อืม
ลิฟต์ลิฟต์เสียอะไรเงี้ย
อืม ลิฟต์เสียอีกโอ้
ลิฟต์ลิฟต์มันเสียก็เออผมนอนชั้นสามอะ
ครับ
ชั้นสามชั้นสี่ประมาณจำไม่ได้อะก็เออผมก็เห็นลิฟต์มันค้างชั้นหนึ่งเลขหนึ่งแต่มันไม่ขึ้นมาสักทีอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
ผมก็แบบอ้าวอ่ะสงสัยต้องคือผมรอมาเกือบห้านาทีอะไรเงี้ย
อืม
ก็อ่ะไม่รอกันเดินลงก็ได้เพราะมันนิดเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็โอเคเดินลงเออเดินลงปุ๊บผมเห็นเออเป็นเป็นอันนี้เป็นเป็นคนเลยครับผู้หญิงผู้ผู้หญิง
ไอ้
ผู้หญิงคือลิฟต์มันจะไม่ได้ใหม่อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเป็นลิฟต์เหลืองๆหน่อย
อืมแต่ข้างหลังมีกระจก
ข้างหลังมีกระจก
เออ คือมองเห็นตัวเองได้ในลิฟต์อือฮึ
ครับ ผู้หญิงเป็นเอ่อคนที่ร่างใหญ่นะครับแล้วก็
อืม
หัวฟู
หัวฟูแล้วก็เอ่อใส่ชุดแบบผมบอกไม่ถูกชุดที่ผ้า
เฮ้ย โบราณไหมโบราณไหม
โจงกระเบนเหรอ
ไม่ไม่ไม่โบราณไม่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 
ไม่โบราณไม่โบราณ
คือเป็นไม่เป็นเสื้อที่เอ่อพวกแม่แม่ชอบใส่อะผมพูดง่ายๆแบบ
เออเออ
เสื้อไหมอ่ะ
เสื้อเสื้อไหมอะเสื้อเสื้อเสื้อนั่นนั่นใช่
อ่าเออเออเออเหมือนเหมือนรุ่นคุณแม่เขาใส่กัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
หัวฟูฟู
เสื้อ ใหญ่ๆหน่อยทรงใหญ่ๆใช่ครับ
อืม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 
ก็เป็นผมได้ยินก่อนตอนที่ผมอยู่ชั้นสองกำลังจะลงมาชั้นหนึ่ง
เออ
ผมได้ยินเขาพูดพร่ำอะไรสักอย่างแบบบ่นอะไรของเขาไม่รู้แต่เป็นบทสวดนะครับ
เออ โอ้ย
เป็นเป็นบทสวดอะไรเงี้ยแล้วแล้วผมก็ไม่รู้ว่า
พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่าฮะ
ภาษาอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย ผมเอ่อลงมาถึงชั้นหนึ่งผมเห็นเขาตาแดงจ้องกับกระจกจ้องกับตัวเอง
เออ
แล้วก็สวดบทสวดนั้นอยู่
เฮ้ย <laughs> ผมจะไม่ไปไหนกับวิลเลียมเด็ดขาด
ไม่แล้วพอเขาบอกเราอะ
เออเออ
แล้วเราต้องอยู่คนเดียว
ใครอยู่บนห้อง
เอ้ย เอ้ยไม่คุณคุณเห็นแล้วเขาส่องกระจกแล้วตาเขาแดงอย่างนี้
เขาเรา
ใช่ใช่คือ
เลยเหรอ คุณเห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอวิลเลียม
คือเป็นคนเลยครับเป็นคนแบบแสงก็ยังปกติดีทุกอย่างปกติไม่มีอะไรดับเลยครับ
ว้า เออ
ผมก็เลยโอเคก่อนก่อนออกไปอ่ะ ก็ไม่มีอะไรเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมผมก็รีบออกไปอะไรเงี้ยเพราะผมเรียกเรียกเอ่อรถมาแล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็พอมาปุ๊บผมทักบอกพี่ตุ้ยว่าให้เลโก้ฝากล็อกล็อกประตูดีๆ
อือฮึ
อืม
ทำอะไรดีๆอะไรเงี้ย
อืม ๆ
แบบรีบรีบเข้าห้องอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นเลโก้ยังไม่อยู่ห้องอะ
อือฮึ อืม
ให้ทำอะไรแบบรอบคอบที่สุดอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
จนวันนั้น
กลายเป็นคืนนั้นพี่เรื่องมันมีอยู่ว่าผมนอนคนเดียวใช่ป่ะ
เออ
อืม
เราก็นอนอยู่คนเดียวตอนนั้นแบบผมกลับมาเหนื่อยมากเที่ยงคืนแบบประมาณ
อือฮึ
ดึกแล้ว
เกือบเที่ยงคืนแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนละ
อืม
จนสักพักตีสอง
อืม
เสียงสัญญาณไฟไหม้ดัง
อืม
ดังจากชั้น
ดังตอนตีสองเนี่ยนะ
ดังตอนตีสองมาจากชั้นเรา
โอ้โฮ เออ
มันมาจากชั้นสามแล้วก็เสียงอะไรอะเราก็เลยแบบแล้วเราเราก็สักพักคงเดี๋ยวมันก็หายไปแหละประมาณแบบสองสามสามนาทีสี่นาทีห้านาทีก็แล้วหกนาทีเจ็ดนาทีก็ยังไม่หาย
เออ เออ เออ
ก็เลยตัดสินใจเปิดประตูจังหวะเปิดประตูคือเสียงมันดังมากเสียงมันออดมันดังไปหมดเลย
เออพี่นึกออก สัญญาณเหมือนเตือน
ดังแบบ
เตือนไฟไหม้ดังอะ อือฮึ
สัญญาณเตือนไฟไหม้ดังแล้วแบบดังดังมากๆดังมากๆจนแบบ
นานนะเจ็ดนาทีอะ
ข้างห้อง ข้างห้องทุกคนก็เดินออกมาหมดแล้ว
อะฮะ
เดินออกมาหมดเลยแล้วก็แบบกลายเป็นทุกคนก็เลยรวมตัวมาอยู่หน้าคอนโดตอนนั้นผมก็
เออเออ
ก็ลงไปด้วยแล้วเหมือนเขาก็คุยกันแล้วแบบหาจุดรปภเขาก็หาจุดไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ว่ามันจุดเกิดควันมันอยู่ตรงไหน
เออ
ก็เดินไปเคาะทุกห้องเปิดดูทุกห้องไม่มีอะไรเลย
อะฮะ
จนพอไปชั้นผมอะเดินลงบันไดมาไม่กล้าขึ้นไม่กล้าใช้ลิฟต์ใช่ไหมจังหวะที่อยู่ชั้นสองอะผมได้กลิ่นเหม็นได้กลิ่นเหม็นมากๆ
เออ เออ ที่ชั้นสอง
กลิ่นเหม็นมากๆแบบเหม็นแบบ
ชั้นที่เขาเจอเปล่า
ไม่ไม่เออผมเจอชั้นหนึ่งครับผมเจอชั้นหนึ่งแต่ว่า
บันได อ๋อเออ
ใช่แต่ผมจังหวะชั้นสองอะตรงจังหวะทางเดินแบบคือมันเหม็นมากเหม็นแบบ
ๆ ๆ ๆๆ อืม
ที่เรามองว่ามันไม่ใช่กลิ่นไหม้
ไม่ใช่กลิ่นไหม้ครับ กลิ่นเหมือนของของเสียของเน่าอ๋อเออ
ไม่ใช่กลิ่น กลิ่นของเสียของเน่ามากๆแบบเน่าเน่าสุดๆเลยอะแบบ
ๆ เออ ๆ
มันเหม็นมากเหม็นแบบจนเราแบบเดินลงมาชั้นหนึ่งทุกครั้งที่แบบเราเดินขึ้นมาจะกลับห้องจะอะไรเงี้ยมันก็คือได้กลิ่นผ่านชั้นสองตลอดจนเราแบบว่าบอกเอ่อแบบกับที่อยู่พี่ผู้อยู่อาศัยคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนลองไปบอกยามให้ไปดูสรุปจังหวะที่ยามขึ้นไปคือมันไม่มีกลิ่นแล้ว
อืม อืม อื
กลิ่นมันหายไปหมดเลย
ม คุณสัมผัสกลิ่นอันนั้นได้คนเดียวอีก
อ้าว
จริง ๆจริงๆเอามุมนี้
ตายละ
คนอื่นไม่รู้เหมือนตอนที่วิลเลียมสัมผัสได้กลิ่นธูป
ครับครับผม
ส่วนนี้เลโก้อาจจะได้สัมผัสกลิ่นแบบ
คือมันแต่ตอนนั้นคือแบบผม
กลิ่นความตายอะไรอย่างเงี้ยป่าวะ เลโก้
อยาก
ดูเลโก้ดูกลัว กลัวนะ
อย่าให้ผมมีเลยดีกว่า
เออ เออ เออเออเออ
ครับผมแต่ก็ตอนนั้นก็จนตีสี่
อืม
จนถึงสัญญาณถึงจะดับแล้วก็ยังหาสาเหตุไม่พบด้วยซ้ำใช่
อืม นั่นคือเรื่องราวที่คุณไปเจอมาจริงๆ
ครับผม
ซึ่งทุกครั้งที่เจอเนี่ย เท่าที่พี่โด่งสัมผัสได้ จะมีวิลเลียมอยู่ในองค์ประกอบนั้นด้วย
แล้วเขาจะเป็นคนคอยเตือน
เออ คุณไปเตือนเขาเหมือนแบบโอ้มีมีเซนส์มีญาณ
ครับ
โดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวว่าใครมาเตือนคุณ
ก็ก็จริงๆเด็กๆก็มีบ้างที่แบบเห็น
เออเออ
สเปซสปะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่ <laughs>
เออ เออนะครับ คุณผู้ฟังครับนี่คือเรื่องราวนะครับ
เห็นเป็นเรื่องปกติ
ความลี้ลับที่เกิดขึ้นนะครับ กับวงอ่า member ของ LYKN เขานะครับ ผมว่าเฮ้ยฟังฟังดูมันหลอนเหมือนกันนะ ทั้งเรื่องของเลโก้เรื่องของวิลเลียมนะครับรวมไปถึงที่ตุ้ยก็บอกตุ้ยก็เหมือนแบบโฉบๆไปเจอเหมือนกันนะเอาล่ะแต่ว่าวันนี้พอดแคสต์เราเวลาจะหมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อ่าฮง
ครับผม
ฝากผลงานของวงคุณหน่อยกับแฟนๆครับ Mellow Pop Ghost Club ครับอ่า
แบบแบบแบบโทนเสียงแบบให้เข้า
เอาเอาเอาแบบโทนเสียงเล่าเรื่องผี เอาแบบโทนเสียงเล่าเรื่องผีให้พวกเราฟังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันทั่วประเทศแน่นอนครับ กับพอดแคสต์พิเศษที่ได้มาเจอพวกคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากผลงานของ LYKN ก่อนเลยครับ
ครับผมใครที่ฟัง Mellow Pop Ghost Club อยู่นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงอืมอืมของพวกเรานะครับ LYKN
อืมอืม
ได้ที่ Riser Music Channel นะครับบน YouTube แล้วก็
อืม
สามารถรับชมรับฟังเพลงของเราได้ทุก streaming platform นะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามพวกเรานะครับ LYKN Official นะครับ ทุก social media platform นะครับผม
ไหนลองให้ฟังสักท่อนเป็นเสียงนี้ด้วย
ได้บรรยากาศจริงๆนี่นี่ครับ
ผมขอพูดจริงๆทิ้งท้ายสำหรับคนที่ฟังพอดแคสต์นี้นะครับ
เดี๋ยวให้ เออ โอ้ยเสียงคุณได้เลยอะ
วันนี้ คุณปั่น stream แล้วหรือยัง
นี่ ปั่นด้วยนะฮะ
อย่าลืมปั่นนะครับ อืมอืม LYKN นะครับ
อ๋อ ไปปั่นด้วยนะ
เอาล่ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
จูด้าไม่ออกเลย
และนี่คือ Mellow Pop Ghost Club นะครับ พิเศษจริงๆ ถือว่าเป็นตอนพิเศษที่เราได้พูดคุยกับ ห้า หนุ่มฝูงหมาป่า LYKN นะครับ ที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ลี้ลับหลอนๆรวมไปถึงเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของจิตวิญญาณด้วย กลิ่นที่สัมผัสไม่ได้ เสียงที่สัมผัสไม่ได้ไอ้นี่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทุกๆคนแล้วว่า พวกคุณจะเชื่อในเรื่องนี้หรือเปล่าแต่วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะทั้งห้าหนุ่มกับเราในวันนี้ครับยังไงก็
ขอบคุณครับ
ฝากผลงานไว้แล้วนะอืมอืมเพลงนี้ครับไปติดตามไปฟังกันได้ครับขอบคุณครับ LYKN มากครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้พี่โด่งนะครับกับ Mellow Pop Ghost Club ต้องลาไปก่อนติดตามพอดแคสต์ของพวกเราได้ครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mellow Pop นะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับบ๊ายบาย